ทรงยินดีทรงยกย่องในอุทยานบาลนั้นตรัสว่า
ดูก่อนนายอุทยานบาล เราใคร่จะเห็นอุทยาน ท่านจงตกแต่งไว้
นายอุทยานบาลรับพระราชดำรัสแล้วทำตามรับสั่งแล้วกราบบังคมทูลให้ทรงทราบ พระมหาสัตว์ประทับบนคอช้าง เสด็จออกจากพระนครด้วยราชบริพารเป็นอันมาก ถึงประตูพระราชอุทยาน ที่ใกล้ประตูพระราชอุทยานนั้นมีต้นมะม่วงสองต้น มีใบเขียวชอุ่ม ต้นหนึ่งไม่มีผล ต้นหนึ่งมีผล ผลนั้นมีรสหวานเหลือเกิน ใครๆไม่อาจเก็บผลจากต้นนั้นเพราะผลซึ่งมีรสเลิศอันพระราชายังมิได้เสวย พระมหาสัตว์ประทับบนคอช้าง ทรงเก็บเอาผลหนึ่งเสวย ผลมะม่วงนั้นพอตั้งอยู่ที่ปลายพระชิวหาของพระมหาสัตว์ปรากฏดุจโอชารสทิพย์ พระมหาสัตว์ทรงคิดว่า
เราจะกินให้มากเวลากลับ
แล้วเสด็จเข้าสู่พระราชอุทยาน คนอื่นๆมีอุปราชเป็นต้น จนถึงคนรักษาช้างรักษาม้า หลายกราบทูลว่า
ใบและวรรณะของอีกต้นหนึ่งไม่สิ้นไปเพราะไม่มีผล
พระราชาสดับดังนั้น ได้ความสังเวชทรงดำริว่า
ต้นนี้มีวรรณะสดเขียวตั้งอยู่แล้วเพราะไม่มีผล แต่ต้นนี้ถูกหักโค่นลงเพราะมีผล แม้ราชสมบัตินี้ก็เช่นกับต้นไม้มีผล บรรพชาเช่นกับต้นไม้หาผลมิได้ ภัยย่อมมีแก่ผู้มีความกังวล ย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีความกังวล ก็เราจักไม่เป็นเหมือนต้นไม้มีผล จักเป็นเหมือนต้นไม้หาผลมิได้
พระราชาเสด็จสู่พระนครเสด็จขึ้นปราสาท ประทับที่พระทวารปราสาท ทรงมนสิการถึงวาจาของนางมณีเมขลาในการที่นางอุ้มพระมหาสัตว์ขึ้นจากมหาสมุทร พระราชาทรงจดจำคำพูดของเทวดาไม่ได้ทุกถ้อยคำ เพราะพระสรีระเศร้าหมองด้วยน้ำเค็มตลอด7 วัน แต่ทรงทราบว่าเทวดากล่าวชี้ว่า พระองค์จะยังเข้ามรรคาแห่งความสุขไม่ได้ หากไม่กล่าวธรรมให้สาธุชนได้สดับ นางมณีเมขลาให้พระองค์ตั้งสถาบันการศึกษา ให้ชื่อว่า ปูทะเลมหาวิชาลัย แม้ในการนั้นก็จะสำเร็จกิจ และได้มัคคาแห่งบรมสุข พระมหาสัตว์ทรงดำริว่า
ทุกบุคคลจะเป็นพ่อค้าวานิช เกษตรกร กษัตริย์ หรือสมณะ ต้องทำหน้าที่ทั้งนั้น อย่างไรก็ตาม ก่อนอื่นเราต้องหาทางฟื้นฟูต้นมะม่วงที่มีผล
บัดนั้นจึงให้เรียกเสนาบดีมาตรัสสั่งว่า
จงไปเชิญอุทิศพราหมณ์มหาศาล ให้มาพร้อมด้วยลูกศิษย์สองสามคน
อุทิศพราหมณ์มหาศาลรีบมาเฝ้าพระราชาพร้อมด้วยลูกศิษย์สองคนคือ จารุเตโชพราหมณ์และคเชนทรสิงหบัณฑิต สองคนนี้ คนแรกชำนาญการปลูก คนที่สองชำนาญการถอน ทันใดที่มาถึงคเชนทรสิงหบัณฑิตก็ทรุดลงแทบพระบาทของพระราชาแล้วทูลว่า
ข้าพระองค์ผิดไปเอง เมื่อเหล่าอมาตย์ขอให้ข้าพระองค์ช่วยเก็บมะม่วงถวายพระอุปราช ข้าพระบาทจึงนำเอายันตะกลเก็บเกี่ยวมาใช้มิได้คิดว่าจะทำให้ต้นมะม่วงถอนรากโค่นลงมาพระพุทธเจ้าข้าขอรับ
พระราชาตรัสว่า
อย่าโทมนัสไปเลยอาจารย์ผู้ดำริการ ต้นมะม่วงโค่นไปแล้วณบัดนี้ปัญหาคือ ฟื้นฟูต้นมะม่วงได้อย่างไร เรามีวิธี9อย่างที่อาจใช้ได้ 1. เพาะเม็ดมะม่วง 2. ถนอมรากที่ยังมีอยู่ให้งอกใหม่ 3. ปักชำกิ่งที่เหมาะแก่การปักชำ 4. เอากิ่งดีมาเสียบยอดกิ่งของต้นที่ไม่มีผลให้มีผล 5. เอาตามาต่อกิ่งของอีกต้น 6. เอากิ่งมาทาบกิ่ง 7. ตอนกิ่งให้ออกราก 8. รมควันต้นที่ไม่มีผลให้ออกผล 9. ทำชีวานุสงเคราะห์ ท่านพราหมณ์มหาศาล จงให้พราหมณ์อันเตวาสิกไปพิจารณา
อุทิศพราหมณ์รับสนองพระราชโองการว่า
ข้าพระองค์ผู้ทรงปัญญา จะให้คเชนทรสิงหบัณฑิต นำเครื่องยันตะกล ไปยกต้นมะม่วงให้ตั้งตรงทันที และจะให้จารุเตโชพราหมณ์เก็บเม็ดและกิ่ง ไปดำเนินการตามพระราชดำริ
พระราชาโปรดให้สองคนนั้นรีบไปแต่ขอให้พราหมณ์มหาศาลคอยรับพระราชดำริต่อไป ครั้นอยู่ลำพังพระราชาตรัสกับพราหมณ์ว่า
เราสงวนเรื่องนี้มาหลายเวลาแล้ว นับแต่คราวลงเรือมุ่งสู่สุวรรณภูมินั้น ก่อนคลื่นยักษ์มากระหน่ำนาวา เราได้ยินพาณิชย์ชาวสุวรรณภูมิพูดกันเป็นภาษาสุวรรณภูมิว่า โน่นปูทะเลยักษ์สู้กับปลาและเต่า และว่าผู้ใดเหยียบปูนั้นได้จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ หากมีความเพียรแท้
พราหมณ์ทูลว่า
ข้าพระองค์ก็เคยได้ยินเรื่องอย่างนี้แต่ไม่ทราบว่ามีปูทะเลยักษ์ดังนี้หรือไม่
พระราชาตรัสต่อว่า
มีแน่แท้ หลังจากได้กระโดดจากยอดเสากระโดงเรือ ลงทะเลพ้นปลาและเต่า ก็ว่ายข้ามมหาสมุทร ได้พักผ่อนเป็นคราวๆบางครั้ง ก็รู้สึกเหมือนเหยียบพื้นทะเลได้คล้ายๆใกล้ถึงฝั่ง ดังเช่นบุคคลที่6ในจำพวก7บุคคลในอุทกูปมสูตรที่5แต่ที่แท้ เป็นปูทะเลยักษ์นั่นเอง
พราหมณ์ทูลว่า
ที่จริงแท้คือพระบุญญาธิการ
พระราชาตรัสต่อ
เมื่อนางมณีเมขลาอุ้มเราขึ้นจากทะเล นางกล่าวว่า ท่านต้องให้สาธุชนได้รับพรแห่งโพธิญาณจากโอษฐ์ของท่าน ถึงกาลอันสมควร ท่านจงตั้งมหาวิทยาลัย คราวนั้น เราเศร้าหมองด้วยน้ำเค็มตลอด7 วัน จึงฟังว่า เราสมควรตั้งชื่อสถาบันตามปู ซึ่งชาวสุวรรณภูมิเรียกว่า ปูทะเล บัดนี้ เราลังเลสงสัยว่าถูกต้องหรือไม่ ท่านอาจารย์ทิสาปาโมกจงเผยมนสิการ
พราหมณ์สนองพระราชโองการว่า
พระราชอาญามิพ้นเกล้า เทวดาน่าจะได้กล่าวว่า โพธิยาลัยอันเป็นนามของสถาบันฤาษีดัดตนที่วัดพระเชตุพน ในเทวมหานครเมืองสุวรรณภูมิ แต่หากจะเรียกว่า ปูทะเลมหาวิชาลัยก็น่าจะเหมาะสมเหมือนกัน
พระราชาตรัสว่า
เป็นพระคุณของท่านอาจารย์ เราแน่ใจว่าถึงการที่จะตั้งสถาบันแล้ว เป็นสัจจะว่าควรตั้งมานานแล้ว เหตุการณ์ในวันนี้แสดงความจำเป็น นับแต่อุปราชจนถึงคนรักษาช้าง คนรักษาม้า และนับแต่คนรักษาม้าจนถึงอุปราช และโดยเฉพาะเหล่าอมาตย์ล้วนจาริกในโมหภูมิทั้งนั้น พวกนี้ขาดทั้งความรู้วิชาการ ทั้งความรู้ทั่วไป คือความสำนึกธรรมดา พวกนี้ไม่รู้แม้แต่